กับสบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเด้อเนาะ
สบายดีป้าลุง
พบพ้อกับช่องของบ่าวต้ารอบเที่ยงๆ พี่น้อง หากะขึ้นจากหน้านา น้องคิดเก่งขนาดเนาะ น้องคิด น้องเน็ต น้องเม็ด แล้วก็แม่ต้า บ่าวต้า แล้วก็สาวมิว พากันลุยพี่น้องเอ้ย ได้นาจักไฮ่มื้อนี้
เจ้า
เจ็ด ป๊าด แต่เช้าฮอดสวยฮอดบ่าย เออ บ่ฮอดบ่าย ฮอดเที่ยง ได้เจ็ดไฮ่พี่น้อง ได้เจ็ดไฮ่นา เก่งขนาด
แม่เอาให้ นี่
โอ้ แต่ละคนนี่สุดยอด
นะ แม่มาเด้อ นึ่งเห็ดระโงก
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ เบิดสุผู้สุคน กินกับหยังนี่ นึ่งเห็ดระโงก ป๊าดโธ่
อันนี้นึ่ง อันนี้แกง
อันนี้แกงเอาบ่ แกงใส่ผักติ้วอ่อน
แม่
อันนี้แจ่วพริกดิบ อันนี้นึ่งเห็ดระโงกคือกัน ป๊าด แม่ตาเพิ่นไปหามาพี่น้องเอ้ย
ถ่ายคลิปเนี่ย
ไปมื้อเช้านี่เพิ่นว่าได้หลายเติบ ลูกๆ ลงดำนาถ่า
ถ่าย
ไป
น้อย เห็ดบ่เหรอ
เออ เราก็ไปหาบ่
เห็ดหยังเหรอ เห็ดระโงก
เราไปนาเราบ่ หนูน้อยจอมป่วนกับพี่น้อง อยู่นำพ่อใหญ่ จ๊ะเอ๋เด้อ คนงาม
สบายดีพ่อแม่เด้อลูก
สบายดีพ่อแม่ไว้
สบายดีพ่อแม่
หนูน้อยหนาเบเลยพี่น้องเอ้ย ตุ้ยอุ้ยลุยอยู่หนูน้อยได้นี่นะ เริ่มเป็นกระโตขึ้นมาเลย อยู่นำพ่อใหญ่อยู่เฮือน พ่อใหญ่เพิ่นเอาหนูน้อยอยู่เฮือนพี่น้อง กะหันเฮาก็ลุยดำนา ไผก็เหมาพอไผพอมันพี่น้องเอ้ย น้องอ้อยเพิ่นน่ะดีแหละ น้องอ้อยเพิ่นสิแล้วแล้วพี่น้อง น้องอ้อยเพิ่นยังอีกบ่เท่าใดเช้าเพิ่นก็แล้วแหละ เพราะว่านาเพิ่นบ่หลายปานใด ว่าไป
เฮาบ่เรื่องเช้าแล้ว เฮาว่าเรื่องบ่ผิดก็ได้
ว่าเรื่องบ่ได้ทีด ยังอีกประมาณเกือบเดือน เพื่อแล้วนะ เกือบเดือน ป้า ยังอีกเป็นเดือนเพื่อสิแล้ว หาก็ได้จักเฮกตาร์ 3 เฮกตาร์ได้บ่ หาดำไป หาก็ได้ 10 ไร่ 12 ไร่นี่แหละ ยังอีก <laughs> 28 ไร่ <laughs> น้องคิด น้องคิดกินข้าวบ่อยากลงพี่น้อง โอ้ย จะมาเว้าตลกแท้น้องคิดก็กินข้าวบ่อยากลงเด้อ ได้ยินว่านายังหลาย
ดำถ่าฮังต่อใหญ่
นั่งนำน้องคิด
บ่คิด ดำถ่าฮังต่อใหญ่
เออ ฮังต่อในข้างนาเขาเจ้าน่ะบ่ นาน้องสาวแม่ตา สบายดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง ฮังต่อนะข้างนาน้องสาวแม่ตาน่ะ จักว่าป่านนี้เหลือแต่งาดำมันไปจักเขาจุดเลย แล้วก็ขามอันนี้ จะเหลือแต่งาดำมันบ่จัก โอ้ นึ่งเห็ดระโงกนี่ มื้อเช้านี่เฮาได้กินแกงมัน
เกิดมาก็ได้กิน
เห็ดออกแล้วก็กินเห็ดทั้งเช้าทั้งเพล
แม่น บัดฮ้อนก็ฮ้อนโพดฮ้อนโพพี่น้องเอ้ย จนว่า
เนี่ย
พออยากเอาหัวมุดลงน้ำแน่นะ
นี่มามา นี่มามา
ไปลูก มัมมัมใช่ พากันลุยจนจะบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย แดดแฮงบ่ บ่แม่นหยังดอก ฟ้าเด้อ
แม่น เร่งมือนะแม่คุณลุง
บักพริกเฮ็ดเสร็จละ บักพริกหยังก็มาเผ็ดแท้นี่ ขอแนวไปปลูกหน่อยนะ โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว
อย่าจับหลาย
ขายดีแล้วพริกรุ่นนี้ โอ้ย จ้ำบาทแรกพี่น้องเอ้ย จนสะเอะออกๆ <laughs> บาทแรกเลยนะ
จักแล้ว
พริกหวานน่ะบ่ พริกหวาน โอ้ย อยากหายากนะพริกหวาน แม่น บักพริกอันเฮาผัดใส่นั่นใส่นี่เด้
ง่ายๆ อ่ะ
คันผัดใส่กระด้งบ่ได้ <laughs> นั่นคือ
แจ่วนี่กิน
กินบ่เป็น
กินก็เป็น
อีกเลย
เห็ดระโงกเริ่มระบาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อ้าว
ไป
ขึ้นนี่
ไปได้ว่างก็ได้ไปหา
มาจับน้ำ ขึ้นนี่ เห็นไก่เห็ดระโงกเป็นสิ
ปาโธ่
แต่เราอันถ่ายคลิปนะ พอนางอ้อนมา ย่างย่าง เฮ็ดบ่ เฮ็ดบ่ พอตาเก็บไวๆ เลย
พ่อตาก็แม่ตาไปเยี่ยงเมื่อคืนนี้เนาะ
ถึงโทรศัพท์
บ่าวต้าเมื่อยแฮงบ่ไหว เอาหนูน้อยแทน เมื่อยไถนากับปานนั้น
หนูอยู่บ่นี่ บ่แม่นหมาบ่นี่ ฮ้อนบอกๆ เลย เฮ็ดอิหยังก็มีแต่ใส่แต่เสียง
หนูน้อยนี่บ่ อ่ะ จกกินโลดข้าวนะลูก
ฮัลโหล
เฮาก็ดีแต่ยังมีมื้อพัก
แม่
พออยากให้ฮอดวันศีลหลาย
แม่
ความหวังอยู่เพิ่น เอาความหวังเบิ่งแต่ละไวฮะ
เฮาน่ะดำได้ทุกมื้อ
เฮา เพราะว่าเฮาจะเลือกเขา
พวกเขาเจ้าสิแล้วนำน่ะก็มี เขาเจ้าบ่มีน้ำดำก่อน
เขาเจ้าสิได้ลกหญ้าก็หลายอยู่ น้ำดำได้ลกหญ้า
เออ อย่า
บ่ลกหญ้า เฮาดำนาคือเก่า
รอบแรกเฮาลกกล้าบ่รอบแรก ຫຼົກນາເຮົາເອງບໍ່? ໂອ້ ຮອບແລງນີ້ຖອນກ້າພີ່ນ້ອງ ຮອບແລງນີ້. ອູ້ຢາ ໜູນ້ອຍ ເຈົ້າຄືດື້ແທ້ລູກ ຮະ? ບໍ່ ຄືດື້ແທ້ນີ້ນະ ຮະ? ຊິໄປໃສເດີ?
ເອົາໄປໃສລູກ? ນີ້ແມ່ເອົາໃຫ້ ນີ້ ນີ້ແມ່ເອົາໃຫ້.
ໄປຖອນກ້າຢູ່ນານ້າສາວຮອບແລງ. ນ້ອງກິດກິນໃຫ້ຫຼາຍໆເດີ ຊິມີແຮງຖອນກ້າ. ອູ້ງານບໍ່ໄດ້ນະ.
ນ້ອງອ້ອນ ນ້ອງອ້ອນກໍຢາກໃຫ້ໄປເອົາຢູ່ກະລາວນະ.
ກ້າເຮົາມັນຫຍາບພີ່ນ້ອງ
ຕອນຕາ
ຫຼົກຍາກຍາກ ແຖມຫຍ້າກໍຫຍາບ ຫຍາບ ຫຍາບກໍຫຍາບ ຖອນກ້າກໍຍາກຍາກ.
ຕ້ອງໃຫ້ນ້ອງກັນເລື່ອງງານ.
ບາງເທື່ອແມ່ເອົາໃຫ້ ແມ່ເອົາໃຫ້ ໃສ່ຈະເຜັດນະ. ບັກໃຫຍ່
ເອົາເຜັດນີ້ມານີ້
ນັ້ນແຫຼະ ຢາກສົດ.
ເອົາເຮັດນະ
ອັນນີ້ ອັນນີ້
ເອົາເອງ.
ເອົາໃສ່ບ່ວງ ເອົາໃສ່ບ່ວງ.
ຂອງມັນບໍ່ຢູ່.
ເນາະ ບໍ່ປວນເດີລູກເດີ.
ອັນນີ້ແມ່ເອົາໜ່ວຍນ້ອຍນີ້ໃຫ້ ເອົາລູກ ນີ້
ນ້ອງປາຕິອາລະວາດແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ອັນນີ້ນີ້ ເອົາພໍ່ໃຫຍ່ມາເອົານະພໍ່ໃຫຍ່ ນີ້
ໄປແລ້ວເພິ່ນບໍ່
ອາລະວາດ
ອາລະວາດ ປາເຂົ້າແຕກກະຈາຍ.
ຢ່າປາເຂົ້າ
ດູ ດູ ດູ
ນີ້ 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 ນີ້
ໜູນ້ອຍກໍປ່ວນພໍ່ໜູນ້ອຍ.
ມາ ມາ ກິນນົມມາ ມາ ມາ ມາ
ກິນນົມນຳພໍ່ໃຫຍ່ເດີ.
ເພິ່ນຢາກສົດແກງເຫັດນຳພີ່ນ້ອງ ສົດນຳບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ໃຫ້ກາກແລ້ວສົດກໍໄດ້.
ຢ້ານມັນເຜັດ.
ຍັງແກງເຫັດນັ້ນນະ
ແມ່ເອົາ ເອົາມາຈ້ະ.
ອີ່ມຢູ່ດອກ.
ເອົາໄວ້ເຮັດຫຍັງແກງເຫັດນະ?
ເຮົາກິນເຂົ້າທ່ຽງແລ້ວກໍພັກຜ່ອນແລ້ວກໍຊິໄປຖອນກ້າຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ລຸຍໆ ຈັ່ງໃດກໍຝາກສົ່ງກຳລັງແຮງເຊຍແຮງໃຈໃຫ້ແດ່ເດີ FC ທຸກທ່ານ.
ເຂົ້າເຂດຖ້ວຍແລ້ວກໍໄດ້ ມັນຊິບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດ.
ລຸຍ ສະເພາະຄອບຄົວເຮົາກໍຫ້າຫົກຄົນ ຖ້າກ້າງ່າຍຄືມື້ລະ 200 ມັດ ບັດຫຼົກກ້າຕົວເອງເດ້ ບໍ່ຮອດ 100.
ຫຼົກຂະໜາດຫຼົກຕອນແລກຍັງ 200
ລໍມາ
ຕອນແລກຢ້ານ 400
ລໍມາລະເທາະ.
ນີ້
ສະເພາະໃຫ້ຈັ່ງດຳນາກ້າ ນ້ອຍເຮົາບໍ່ໄດ້ກ້າ.
ບໍ່ເຊື່ອກໍມັນລຸກມັນລວຍ.
ເຂົາເລີຍ
ວ່າໄປ
ກິນບາດນີ້.
กินข้าวเที่ยงแล้วพักผ่อน เตรียมลุยเด้อ มื้อนี้ลงไวเด้อมื้อนี้
บ่แดดบ่
บ่ายโมงครึ่งลุยเลย 2 โมงครึ่งจมกันไปหยอกน้ำหยอกหยอก
อย่างนั้นฟัน
จมกันไปหยอกน้ำหยอกหยอก ผู้นัก
เขาสิจำบอลมาโลกาแล้วบ่
ผู้หน้าใกล้แล้วเขาจะอยู่หัวก่อน
ไม่เท่าข่อยเดียวมาแล้วอ่ะ ล้างข่อยควันอยู่ท่วนท่วนแล้ว
เราเอาไปแต่หัวเลยเนาะ
บ่แม่นล้างมันใหม่ละบ่เราอะ
ยังเราบอกว่า อุ้ย อันนี้งามได้เบิ่งเอาก็เหรอ ผู้น้องชายบอกว่า เออ แต่คอดีเนาะ
เขาให้มันแตกโกจ้ะ แล้วก็หัวแอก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  คักขนาด มาวันนี้ก็สิได้ขออำลาพาจากเด้อพี่น้อง ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมมาตลอดเด้อ ฝากส่งกำลังแฮงเชียร์แฮงใจให้แหน่เด้อ สบายดี
สบายดี.